สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ คุณก็อยู่กับผมนะครับ NOONENG นะครับ วันนี้นะครับ ผมและ วันนี้นะครับ ผมและเพื่อนๆก็ได้มาที่ วันนี้เรามาทำอะไรวะ โอเคครับทุกคน เราจะไปสัมภาษณ์นะครับว่ามันเป็นมาไงนะครับ <coughs> สวัสดีครับ คนนี้นะครับ ได้ชื่อว่าเป็นเสี่ยห้องหนึ่งครับ <laughs> วันนี้รู้สึกดีใจหรือเปล่าครับ ดีใจไหม
ดีใจครับที่จบแต่ก็เสียใจเพราะไม่ได้เจอเพื่อนครับ
โอ้โห
คิดถึงเพื่อนๆเสมอครับ
เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์เย้เท่
ว้ายคำคมบาดใจ
เอา เฮ้ย เฮ้ยมาดิอีฟ ครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับหัวหน้าห้องครับหัวหน้าห้องของ ห้องหนึ่ง เฮ้ยกล้องหน้า สวัสดีครับหัวหน้าห้อง
สวัสดีค่ะ
มาดิเข้ามาดิ ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะแพท
มาเล่นน้ำครับมาได้เลยครับผม มีคนฉี่หมดเลยฮะ
ไม่เล่นเหรอ เนี่ย เฮ้ยตัวกล้องเปล่าเฮ้ย เฮ้ย ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันจบแล้วนะครับทุกคนก็มาฉลองกันนะครับมารับใบวุฒิรับอะไรกันนะครับก็ ต่อไปนี้ก็จะได้ไปแยกย้ายกันเติบโตแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้มาเจอกันอย่างนี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ไอ้เคียนี่ชื่ออะไรวะ
ถ้าหน้าตาผมไปสะดุดส้นตีนใครก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าหน้าผมมันหล่อ
คนหล่อเย้เจ๊
ฝากช่องNOONENG ทีวีด้วยนะครับขอให้ยอดที่ถึง
ครับ
ตามเป้าเร็วๆนะครับ
ใช่ครับ เฮ้ยมานั่งคุยดินั่งคุยดิ
แป๊บเดี๋ยวกางเกงในหลุด
คุยอะไรดีวะ คุยอะไรดีวะ เฮียไม่มีขาตั้งสัส วันนี้นะครับเราก็จบแล้วเนาะ
ครับจบแล้วครับ
เราก็จะไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนอีกแล้ว
เราจะไม่ไปนั่งที่สวนป่าแล้วนะครับ
ใช่ครับเราจะไม่มีแล้วครับ วันวานที่ เราได้อยู่ด้วยกัน ก็คงไม่มีแล้วนะ ไว้เจอกัน
ตามฝัน channel NOONENG อย่าลืมติดตามนะครับ ไปทางอื่นได้แล้ว
ใจ เฮ้ยมีอะไรอยากจะพูดไหมเฮ้ยมีอะไรอยากจะพูดไหม
ขอให้NOONENG Channel
ไอ้เหี้ย
ดังๆ NOONENG Channel นะคะ1 ล้าน sub ค่ะ ขอให้ได้โล่ทองเร็วๆนะคะ ขอให้ได้โล่ sub ล้าน subscribe เร็วๆนะคะ
โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะไปเล่นน้ำแล้วนะครับ ก็ เอาไงดีอยากดูวะ อยากดูก็ กดไลค์ก่อนนะเว้ย กดไลค์ก่อนละกัน โอเคกดก่อนนะ เยี่ยมกดละไปดูกันเลย
ทำนักว่ายน้ำระดับภาค คนที่หนึ่ง NOONENG ทีวี นักว่ายน้ำแชมป์10 สมัยคนที่สอง พิกซ่า571ทำใหญ่ คนที่สาม ขี้เมาไอ้เหี้ย คนที่สี่ขี้ก้าง คนที่ห้า คนนี้เรียกได้ว่าบ้าหี
เฮ้ย
ส่วนผมนะครับ แชมป์โอลิมปิก100 สมัย
ใน การแข่งขันครั้งที่ 1,800กำลังจะเริ่มขึ้น one two three ปีน ไอ้เหี้ยใครคนที่หนึ่งวะดูไม่ทัน
ครับแชมป์ที่หนึ่งครับที่หนึ่งได้อะไรครับที่หนึ่งได้อะไรครับ
ฮะ
ที่หนึ่งได้อะไร
ใต้ส้นตีน
อีฝนมึงเปลี่ยนชื่อไอจีแล้วปะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อุ้ยเน้น โอ้ยเฮียนะ
วันนี้สนุกมากเลยครับเพราะมีสปอนเซอร์ใหญ่
มีสปอนเซอร์นะครับ
อันนี้ก็
ครับ
จะเป็นช่วงพักเบรกนะฮะ เพราะว่าวันนี้ก็ยาวๆครับผม ปาร์ตี้จบ มัธยมปลายนะฮะ
จบแล้วนะครับทุกคน
ใช่นะฮะ
คือเรามาปิด เรามาปิดสระเนี่ยกี่หมื่นนะกี่หมื่นนะ
ประมาณ15,000ครับ
15,000เออ แล้วก็
มันเป็นสระแบบลูกคนรวยอ่ะ
ใช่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 ครับทุกคน ก็คือเรามาปิดเลยเนาะ15,000
ใช่
ก็ ใช้เงินใครนะ เงินมึงใช่ปะ
ใช่เงินผมเองผมเป็นคนเลี้ยงเพื่อนๆครับ
เออ
เพราะว่าจะจบแล้ว
คือเพื่อนคนนี้เนี่ยคือเขาทำงานเกี่ยวกับตัวเลขนะ เกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ก็คือ ไม่มีใครชงกันเลยไอสัตว์ คือรายได้เนี่ยเขามีประมาณเท่าไหร่อะ
ประมาณ30,000ต่อเดือน
ใช่ครับ ก็คือเขาอายุเท่าไหร่12อะ
ใช่ครับ
อายุแค่12ดูครับ อายุ12แต่ว่าหาเงินได้30,000 นะครับดู
เอางี้ เดี๋ยวผมจะพาไปเจอของเด็ดประจำสระ
โอเคครับ
คนนี้
คนนี้จ้างมาเท่าไหร่ครับ คนนี้จ้างมาเท่าไหร่
PR คนนี้ผมจ้างมาประมาณ200-300
โอ้โห
มันมาดูเกรดซีกันก่อน
เกรดซีเหรอครับเราไปดูเกรดซีนะครับ
เกรดซี คนโน้นไม่เกรดซีคนนี้ครับ
ไหนเกรดซี
คนนี้ผมจ้างมาประมาณ500 PR คนนี้เกรด
แล้วคนนี้ล่ะ
S
เย้เจ้
กินเลือก
โอเคครับทุกคนนะครับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับมีแค่นี้นะครับ
มีแค่นี้แล้วเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมเลย
อะไรวะ
อย่าลืมติดตาม
ไม่อีก10 ปีนะฮะทุกคนก็ค่อยมาดู ตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยว
อีก 10 ปีเราจะกลับมาเล่นน้ำที่นี่ใช่ไหม
ที่ ใช่เหรอ
อีก10 ปีทำไม
เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ ทุกคนอีก10 ปีจะมาเล่นที่นี่อีกใช่ไหม โอเคครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วครับ คลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับถึงม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหนแต่ว่าลาชนะนะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับโอเคครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้มีอะไรแล้วบ๊ายบายเจอกันนะครับ